พี่แมวพี่แมวพูดมีเงินอยู่ยี่สบาทพูดอยากเติมโลบัคทำยังไงดีอืมงั้นเหรอโอเคเดี๋ยวพี่หาให้อ่ะผิดด้านโ <c oughs> <c oughs> อ้ร้านที่ว่านั่คือเ <c oughs> ทียนแซช็อปยังไงล่ะเ <c oughs> ติมขัน้นต่ำแค่ยี่สิบาทเท่านั้น <c oughs> และแพ็คสุดคุ้มราคาร2อยิบาทแปดร้อยโลบัคเลยทีเดียว <c oughs> และยังมีบริการอื่นอีกด้วยนะอ่าขอบคุณครับคนธุรกิจจะผิดดานช่วง ซื้อิงอยู่ด้านล่างเลยนะเฮ้ hey, สวัสดีครับยินดีครับช่องซีรเกอร์อรวันนี้ช่องซอเอเอีเกอร์ถึงหนึ่งแสนซับแล้วเย้ยยั่วพอใจบูดูไม่ออกเลยขุ่งมากคือเนื่องด้วยช่องซีรเกอร์อรครบหนึ่งแสนซันะครับก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนที่คอยติดตามกันมาเยาวนานไม่ว่าจะเป็นหน้าเก่าหน้าใหม่แลก็ขอขอบคุณทุกคน,กคน,กคนมาณนะที่นี้เลยนะครับ อบคุณที่สนับสนุนเลยมาจริงๆอ่านคอมเมนต์ทุกครั้งเลยนะแล้วเห็นแบบคอมเมนต์ดีๆมันก็ชื่นใจมีกำลังใจทําต่อโอเคก็พอ1นึ่งแสนซับนี้พี่ไปทําเรื่องขอติ๊กถูกมาแล้ว ชื่อช่องพี่มันมีทิกตุกอะนะก็จะเป็นของทิกตุหนึ่งแสนซับนั่นเองส่วนเรื่องโล่เรื่องโล่เขายังไม่มีเรื่องมา,าจ,จะเป็นเพราะโควิดหรือว่าระบบมันยังไม่อัปเดตอาจจะต้องรอต่อไปเนาะแล้วก็คําถามสหรับเรื่องการเปิดหน้าจริงพี่ขออภัยทุกคนที่ตั้งหน้าตั้งตารอนะแต่ว่าพี่ปรึกษาคนใกล้ตัวรอบตัวแล้วพี่รู้สึกว่ามันค่อนข้างจะไม่ปลอดภัยในการเปิดหน้าจร,จริงออกที่สาธารณนะเนาะก็ขออภัยด้วยถ้าเกิดว่าถ้าพวกเราอยากเห็นแต่พวกเราไม่ได้เห็นเนี่ยกลัวพวกเราเงนิน <c oughs> <c oughs> โอเคก็ถือว่าเป็นเพื่อความปลอดภัยของตัวพี่นะกนค และนี่ก็เป็นแมปของเวียแชมป์นั่นเองอืเวียแชมป์ได้ทำการอัปเดตแมปนี้เพื่อฉลอง1 0 0 0 0แสนซับ ให้พี่เวียดแชมป์เป็นเพื่อนชาวอินเดียของพี่ที่รู้จักกับพี่มาตอนช่องพี่เปิดแรกๆนะตั้งแต่ช่องประมาณซับน้อยๆเลยแหละแล้วก็อยู่ด้วยกันมานานมากช่วยสร้างอือสร้างนี้พาพี่รู้จักคนต่างประเทศคนอื่นๆแล้วแล้วก็รู้สึกว่าทีมงานพี่จะมีหน้าใหม่มามากมายก็รับเพิ่มมาบ้างแต่ว่าส่วนน้องๆที่จะเป็นทีมงานก็จริงๆตอนนี้พี่ยังไม่รับเพิ่มนะพี่พี่บอกไว้ก่อนเพราะว่าพอทีมงานเยอะพี่ก็อาจจะคุมยากนิดนึงแต่ว่าก็ได้มาช่วยดูแลดิสอะไรพวกนี้ก็มีหน้าที่ต่างกันไปนะจริงๆก่อนที่เราจะไปนะพี่ มีรูปแฟนอาร์ตฉลองหนึ่งเสนสาที่น้องๆวาดไม่บางส่วนรูปใครไม่ได้ขึ้นก็อย่าเพิ่งเสียใจนะจ๊ะจริงๆพี่ก็เห็นทุกรูปเลยแต่ว่าพี่เอาขึ้นมาไม่หมดเนี่ยเบียดแชมป์ทำเสาวไว้น้ำใหม่ด้วยตอนแรกเบียดแชมป์ไม่ได้ทำเสาวไว้น้ำน,นี่สาวไว้น้ำนี่เมื่อเราโดดเข้าไปเราจะนั่งบนห่วงยางซึ่งมันจะคอมโบกับลูกโป่งหัวใจเมื่อเวลาเรายกเราก็จะลอย <laughs> เราก็จะลอยทำไมก็ไม่รู <laughs> ้มินไปแล้ววิ่งเบลโอ้ โอเคตรงนี้ก็จะจบเป็นเรื่องของสาวไวดาวแล้วพี่ก็จะชอบฝังอยู่ในเนี้ยทุกครั้งที่โดนพูดจำได้ไหมว่าเสื้อสีดำนี้ฉลองกี่ซับห้าหมื่นปะอ๋อไม่แน่ใจสีดำหกหมื่นมาห้าหมื่นหกหมื่นะเสื้พักแล้วนะแจ๊เป็นเสื้อนี้ได้ประมาณห้าหมื่นหกหมื่นซับมั้งแต่ว่าเสื้อหนึ่งเซนซับตอนนี้กาลังออกแบบอยู่แต่ก็ไม่รู้จะเสร็จเมื่อไหร่อาจจะสิบวินีตอนสองเซนซับก็ได้นานนี้โด่งนานอ่าแล้วเสื้อก็หมื่นซับแล้วครับวื่อแข่งนซับดี่วก็ได้นะ ทำไมพี่รู้สึกเหมือนร่างกายพี่เปลี่ยนไปไอ้ยอย่าเอาร่างพี่เอาร่างพี่คืนมาก่อน <c oughs> อ้าวนี่มันไม่ล่างพี่เหมือน <c oughs> คนแก้ภาพใส่ชุดกล้วยผมไหนขอเข้าไปดูหน่อยดิเห็นว่าข้างใน, <c oughs> ใงน,นเวทแชมป์ไ <c oughs> ด้อัปเดตเสือ้อผ้ามันเหมือนกล้วอยอนาจาร <c oughs> <น> <c oughs> มมย์โอ่หไหโอ้ชุดนโอ้โห ไปเล่นเสาไว้ดังมันเถอะชุดนี้นี่แหละหมอก้าเล่นเสาไว้ดังสุดแล้วจริงๆใครจะรู้ว่าซิลซเกอร์เป็นคนแข็งแกร่งมากโอ้แข็งแกร่งอีพี่ฟูลก็ล้างตาไปแล้วรอบหนึ่งแซนซับก็ล้างตาไปอีกนิดนึงนะจ๊ะจุ๊บๆให้รู้ว่าแบบทีมซิลซเกอร์นั้นแข็งแกร่งมากๆกล้ามไ oh, <wow. S 1> ปวัดบิงได้โอ้ว้าวโอ้ว้าวทีมซับเวียแชมป์โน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 อ่โอเคไปเรามาเยี่ยมบ้านเวียแชมป์เลยเราจะวิ่งทางเสื้อกล้ามนี้จริงๆอ หุยนี่มันเด็ดกว่าเสื้อกล้ามคือเสื้อนางเงือกโอ้ยไปกัดรู้สึกฟุ้งๆแหละชิคีดีสงสารหอยที่ต้องมาประกบตัวอยู่บนหน้าอ,อกพี่จังเลยมันคงรู้สึกขย,กยะเขยงไม่อยากเกินไม่เต็มทีมองแรงปี <c oughs> ๊ดน,นี่ไงเมื่อก่อนพี่ก็บิงกล้ามเห็นไหมฮ้่ข้ามบนก็มีแฟนอาร์ตนี่มีของโอมเมื่อก่อนเลยเมื่อก่อนโอนมก็มีแฟนอาร์ตพี่มีของแมวพีด้วย,ยแมวพีดมาได้พี่เยอะมากฮะ โล่รันซับนานนี้เร็วไปไหมกว่าจะร้านซับอันนี้เพิ่งผ่านมาหนึ่งในสิบเองเนะเนี่ยพุทธโอ้คุณตาดูชุดนี้สิโอ้ my god อ๋อยากใส่บ้างอะ่ะโอ พี่รู้สึกว่าเหมือนชุดมันอัปเดตขึ้นหรือเปล่านะโอ้โหรู้สึกถึงความเท่ปีกรู้สึกเหมือนเป็นชุดไฮเลเวลแต่เชื่อพี่อะ oh, ชุดชุดตอนนั้นนะ่ะเด็ดสุดก็ชุดะะดีแล้วมั้งเออ,อเนี่ยเนี่ยเน,น,นี่ชุดเนี้ยเด็ดสุดแล้วนานนี้แล้วพวกเรามาจริงจังอะไรกับไอ้ชุดพวกนี้เลยแหละพี่ขอสวยแป๊บน,นึงนะถ้าพี่กดแน่นี้พี่จะสวยใช่ไหมกุ้ยตาต้องเดินชิดแล้วกดกระโดดกุ้ยตาเ,าเดินเข้าไปชิดชิดาแล้วกดกระโดดอ๋อชิดชิบแล้วกดกระโดดอ่ะดึงไม่ไม่ใช่ปอไม่ใช่หน้านี้หน้าออกเงาสวยทำไมพูดไปชิบแล้วมันเหลือ ทำไมหน้ามันรู้สึกคอเหี่ยวชีวิตแล้วเกิดแบบอ๋อได้โลนึงแสนซับแล้วดีใจมากๆเลยเอ,อ้าแล้วทําไมหน้ามันไม่ตรงอันนี้มันขึ้นอะหน้ามันไม่ตรงไงโอ้ oh my god ทำไมเราเคร่งเครียดขนาดัน,น,นตัวร้ายคนนั้นโอเคเรารีเซ็ตตัวไหมมันดูทำลายสายตาคนดูมากเลยเฮ้อโอเคก็ขอจบ ไว้แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกคนที่คอยกดไลค์กดแชร์กดซับให้เสมอมาคำนี้พี่พูดใจใจ,จริงนะครับขอบคุณทุกคนมากที่ทําให้พี่มีวันนี้นะถ้าไม่ได้ทุกคนพี่คงน้ําตาไหล <c oughs> อันนี้บอกทุกคนเลยนะกนดูด้วยทีมงานด้วยทุกคนด้วยเอว r y one thank you ถ้าไม่มีทุกคนในวันนั้นก็คงยังไม่มีพี่สิวในวันนี้แช่พี่ว่าถ้าขาดใครไปทุกคนพี่คงรู้สึกเหมือนไม่ใช่ตัวพี่วันนี้อีโคโตบุกิอีโคโตบุี้ ทำไมมีแมวโตหลายคนอย่งเงยพวกเราคือแมว every one is male อันนี้คืออะไรอะแต่ละอู้ระเบิดวางแล้วมันหล่นกับพือเนนะี่ยแล้วเอา้ามันระเบิดได้ด้วยเหรอไม่เห็นเป็นไร <laughs> โอเคก็จบคลิปแต่ผิดน,นี้นะจ๊ะบ๊ายๆเรื่องไม่ได้เปิดหน้าก็ขออภัยด้วยนะคือมันมันจะเป็นจริงๆกับเรื่องความปลอดภยนะัยเนาะหวังว่าพวกเราคงจะเข้าใจพี่นะบ๊ายบายจ้ะ